เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ ลงพื้นที่อุตสาหกรรมอมตะจังหวัดชลบุรี เพื่อรับฟังข้อเสนอจากสถานประกอบการ ในการรับนักศึกษาระบบทวิภาคีค่ะ นายชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประชุมหารือเพื่อแก้ไขปัญหาและขอข้อเสนอ ร่วมกับนิคมอุตสาหกรรมอมตะจังหวัดชลบุรี โดยสถานประกอบการที่รับนักศึกษาระบบทวิภาคีเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ได้ยื่นข้อเสนอให้ทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา คือ 1. ให้นักศึกษาระบบทวิภาคี จบหลักสูตรที่สถานประกอบการเลย โดยไม่ต้องกลับมาเรียนต่อที่สถานศึกษาอีก เพราะสถานประกอบการจะสามารถรับนักศึกษากลุ่มนี้เข้าทำงานได้เลย 2. การปรับตัวของนักศึกษาในช่วงเข้าฝึกงานที่สถานประกอบการ และ 3. เรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอน ทางด้านเลขาธิการกอศ.ภายหลังที่รับฟังข้อเสนอจากสถานประกอบการแล้ว ก็เตรียมหารือร่วมกับสถานศึกษาที่ส่งนักศึกษาเข้าฝึกงาน ถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่สถานประกอบการเสนอมาค่ะ
ตรงนี้ในปี
จริงมาอยู่ที่ลายการฝึก ก็เดี๋ยวจะหลายเนี่ยมาวิเคราะห์ให้เห็นว่าเอางานนี้เป็นตัวตั้งแล้วเด็กก็ได้ครบตาม ทำหลักสูตรใหม่ ที่เปิดให้ทางวิไลราคาเดี๋ยวอาจจะทำในช่วงปฏิรูปอาชีวะในช่วงปีนี้นะครับ นั้นก็ในวันนี้หลังจากที่ได้คุยทางมูลนิธิเฟืองพัฒนาได้คุยทางสถานประกอบการ ก็มีหลายอย่างที่คิดว่าเป็นประโยชน์ อย่างแรกก็คือว่าทางสถานประกอบการทางโรงงานเนี่ยเขาก็คาดหวังในตัวเด็กมากเพราะเนื่องจากว่าเขาได้ไปร่วมคัดเลือกเด็กเข้ามาแล้วเด็กเขามาร่วมโครงการแล้วเด็กที่อยู่ที่นี่ครึ่งปีหรือ1ปีเนี่ยเด็กเขาได้ประสบการณ์แล้วเด็กสามารถเป็นคนทำงานที่ดีเป็นผู้ปฏิบัติงานที่ดีในสถานประกอบการนั้นเลยเพราะฉะนั้นทางโรงงานเขาก็อยากจะรับเด็กไว้ต่อแต่ว่าเราก็มีข้อจำกัดตรงที่ว่า ทางหลักสูตรเนี่ยกำหนดว่าเด็กมาฝึกงานสมมติมาฝึกงานเทอมหนึ่งอีกเทอมต้องกลับไปที่สถานศึกษาพอจบแล้วเด็กถ้าจะทำงานต้องหมายทีมซึ่งเขาบอกไม่เอื้อข้อเสนออันแรกที่เขาเสนอก็คือว่าอยากให้เด็กได้เรียนได้ฝึกงานที่นี่ฝึกงานแล้วก็จบที่นี่เลยหมายถึงว่าเอาเทอมสุดท้ายหรือปีสุดท้ายมาฝึกแล้วก็ให้จบที่นี่ ก็เราก็จะไปพูดคุยทางวิไลซึ่งทุกวิไลสามารถทำได้ อย่างที่สองที่เราได้วันนี้ก็คือว่า ตอนที่เด็กมาใหม่ๆเนี่ยในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกเนี่ยเด็กจะเกิดอาการช็อกในเรื่องของวัฒนธรรม นั่นก็คือวัฒนธรรมในการทำงานวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต ในโรงงานจะต่างกันมากกับวัฒนธรรมที่เด็กอยู่ที่วิไลหรืออยู่ที่บ้าน มาที่นี่เด็กต้องมีระเบียบวินัยมากขึ้นเด็กต้อง ทำงานเป็นทีมเด็กต้องรู้จัก ข้อตกลงในการที่จะอยู่จะกินจะรับประทานอาหารอะไรทำนองนี้ ซึ่งทางนี้ก็บอกว่าการที่เราปฐมนิเทศเด็กล่วงหน้าเพียงแค่ 4-5 วันน่าจะไม่เพียงพอ เขาก็เลยบอกน่าจะทำให้นานกว่านั้น เราก็เลยเกิดแนวคิดว่า จะไปคุยกับทางสถานศึกษาทางวิทยาลัยต่างๆเนี่ยลองปรับบรรยากาศปรับวัฒนธรรมที่วิทยาลัยให้เป็นวัฒนธรรมเหมือนสถานประกอบการจำลองวัฒนธรรมที่นี่ไปที่โน่นก็จะเป็นเรื่องดีแล้วก็คิดว่า ถึงเด็กไม่มาฝึกตามโรงงานเด็กก็จะได้ประโยชน์ เรื่องที่3ก็คือเรื่องของหลักสูตรมี ข้อจำกัดในเรื่องหลักสูตรบางอย่างนั่นก็คือว่าสมมติเราส่งเด็กสาขาช่างยนต์มาฝึกงานแต่ว่าเวลามาถึงโรงงานเนี่ย ช่างยนต์อาจจะต้องการคนน้อยมากเด็กจะต้องไปทำงานหลายๆงานที่เป็นสภาพจริงในชีวิตในโรงงาน เพราะฉะนั้นก็เกิดแนวคิดขึ้นมาว่า เราอยากจะปรับหลักสูตรโดยเอาสายพานการผลิตโดยเอาหน่วยการเรียนรู้ที่บูรณาการหลายๆวิชาไว้ตรงนี้ก็เลยมีข้อเสนอว่า เด็กที่มาฝึกงานในสถานประกอบการเนี่ยคงต้องทำหน่วยการเรียนรู้ที่เป็นหน่วยบูรณาการโดยเอาสายงานการผลิตเป็นแกนแล้วก็เรียนหลายๆวิชาเข้ามาร่วมด้วยกัน ถ้าขาดตรงไหนค่อยไปเติมเต็มก็ตรงนี้ก็จะทำให้เด็กเรียนได้ครบหลักสูตรแล้วก็ทางสถานประกอบการเขาก็พอใจเด็กก็ยินดีตรงนี้ต้องมาออกแบบหลักสูตรร่วมกันกับทางสถานประกอบการ